สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้ามาตรวจดวงชะตากันต่อเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะฮะกลางวัน จะเป็นเยี่ยงไรอ่ะมาดูกันต่อเลยนะ หายไปแล้วเลื่อนแล้ว โอเคแป๊บหนึ่ง ใครมาถึงแล้วนะครับโอเค ฝากไลค์ฝากแชร์ส่งต่อเรื่องราวดีๆเช่นเคยครับ กับรายการเส้นทางดวง ศาสตร์แห่งความจริงศาสตร์แห่งความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคงครับชีวิตคนเราเกิดมาก็ต้องเรียนรู้กับสิ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเป็นธรรมดา อาจมีบ้างในช่วงที่มันดีและเราก็หลงระเริงไปกับมัน อาจมีบ้างในช่วงที่มันแย่และเราอาจจะรู้สึกท้อและก็เหนื่อยกับมัน สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันเป็นแค่ปัจจัย ที่เข้ามาทำการกระทบครับแต่สิ่งที่สำคัญคือเรื่องของสติและสมาธิที่เราต้องเรียนรู้และพิจารณาว่าเราจะ พัฒนาในสิ่งที่ดีอย่างไรเราจะก้าวข้ามแก้ไข สิ่งที่มันกำลังรู้สึกเป็นบททดสอบในชีวิตของเราอย่างไรครับมาถึงดวงของคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน นะสองช่องทางเหมือนเดิมครับทางช่อง YouTube หมอพัชชัวร์ป๊าปเก่งต้องบวกเฮงแล้วก็ทาง Facebook นะครับ หมอพัชชัวร์ป๊าปตรวจดวงฟรีนะครับอ่ะตอนนี้ทาง Facebook ไม่แน่ใจว่าเด้งไปหรือยังสิบสองใบเช่นเคยครับสองชุดที่ใช้อยู่ชุดแสงสุขแล้วก็ชุดทำดีสมหวังนะครับ ที่เป็นองค์ประกอบ สำคัญในการที่จะใช้ในการตรวจดวงชะตาให้กับหลายท่านหลายคนเนาะที่ติดตามรับชมรายการเส้นทางดวงของเรามาโดยตลอดครับเป็นระยะเวลา สามสี่ ปีแล้วที่อยู่ด้วยกันมาแบบนี้นะ โอเคตอนนี้รู้สึกว่าทาง ทาง Facebook นะครับยังไม่ได้ทำงาน ยังไม่เด้งขึ้นมานะครับผมไม่แน่ใจว่า เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จริงๆมันก็ไปแล้วนะ อืมแต่ทำไมทาง Facebook ยังไม่เด้งนะครับโอเค โอเคเด้งไปแล้วนะครับใครที่ อยู่ทาง Facebook ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะโอเคผมแชร์ไปที่หน้า ไทม์ไลน์ตัวเองก่อน แล้วก็แชร์ไปที่ กลุ่มเส้นทางดวงนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเส้นทางดวงก็สามารถเข้ากลุ่มเส้นทางดวงได้ นะครับ ส่งต่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับหลายๆท่านหลายๆคนเนาะที่ติดตามรับชมรายการอยู่ ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับอ่ะมาดูครับเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาเสียเวลาของเรานะมาดูไพ่ใบที่หนึ่งครับเป็นไพ่ที่มีความสำคัญ อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่า มันจะบ่งบอกเรื่องราวต่างๆทั้งหมด สิบสอง ใบซึ่งมีประธานใหญ่ก็คือไพ่ใบที่หนึ่งนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเป็นตัวเราโดยชัดเจน นะไพ่ใบนี้กำลังสื่อถึงอะไรเป็นรูปของผู้ชายที่อยู่ในสถานการณ์ที่ เรียกได้ว่าถูกปิดตาครับและก็เป็นผู้ชายที่อยู่ในช่วงประมาณสัก สี่สิบ ห้าสิบ ปีน่าจะได้นะครับไพ่ใบนี้กำลังสื่อให้เราได้รู้ว่า เขากำลังถูกปิดตา การถูกปิดตาบ่งบอกถึงการ เรื่องการมองเห็น เรื่องของ ทัศนคติ เรื่องของมุมมอง ที่เราควรจะรู้และ เราไม่ได้รู้หรือว่าเรื่องอะไรที่มัน ไปรู้ไปเห็นมาแล้วมันไม่สามารถที่จะบอกได้ไปทำอะไรมาซึ่งมันเป็นเรื่องความลับ นี่คือสิ่งหนึ่งครับที่กำลังสื่อให้เราได้เห็นว่าภาพ หรือไพ่ Oracle ใบนี้กำลังสื่อในเรื่องความไม่ชัดเจนกำลังสื่อในสิ่งที่มันไม่ค่อยถูกไม่ค่อยต้อง ไม่ค่อยตรงไปตรงมา มันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แอบซ่อนแอบแฝงไว้อยู่นะครับดังนั้นเรามาดูนะครับว่าไพ่ใบนี้ keyword กำลังบอกอะไรกับเรากับไพ่ใบอื่นๆในเรื่องราวของงานเงินความรักและก็สุขภาพ มาดูในส่วนของการเงินครับ การเงินเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการขอพรการเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องของสติเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณต้องคิดและพิจารณาให้มาก นั่นหมายความว่าการเงินในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยผมต้องใช้คำว่า คุณต้องอยู่ในการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของคุณค่อนข้างมากโดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักครับ อ่า โดยเฉพาะในเรื่องราวความรักเป็นปัจจัยที่สำคัญมากในช่วงของเดือนเมษายนของคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน เพราะภาพหรือไพ่ใบต่างๆที่ขึ้นมามันเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์มันเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจว่า คุณจะเลือกรัก หรือว่าคุณจะเลือกเงิน นี่แหละครับ keyword ของคำว่าเงินมันขึ้นมาเกี่ยวข้องกับความรักคือมันคือการตัดสินใจครั้งสำคัญเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ธรรมชาติคนที่เกิดวันพุธนะครับกลางวันเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เข้ากับคนได้ทุกประเภท เป็นคนที่พูดแล้วมันมีจังหวะจะโคนมันมีความ ละมุนของการพูดการฟังเป็นคนที่พูดแบบลิงหลับได้ชนิดแบบเป็นฝูงเลยก็ว่าได้นะครับเป็นคนสนุกเป็นคนตลกเป็นคนที่ชอบอยู่กับสังคม อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวไม่ค่อยเป็นนะฮะดังนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยมันเลยมีความเกี่ยวข้องกับคน ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับความเป็นตัวคุณ ฉะนั้นเงินที่คุณจะได้เนี่ยมันจะมาจากความรักโดยส่วนใหญ่ นะปัจจัยจะมาจากความรักมาจากคนใกล้ตัว อาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือเป็นคนที่รู้จักกันมา ดีพอสมควรจนถึงขั้น เขาเรียกว่า ตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าคุณเลือกเขาชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นการเงินหลายๆอย่างก็จะดีขึ้นเพราะ การที่คุณเจอคนคนนี้มันอาจจะไม่ได้เจอในรูปแบบของการที่ คุณแบบ วินวินระหว่างคุณกับเขาไม่ได้มีใครต่างคนต่างโสดอย่างเงี้ยมาก่อนไม่ใช่ มันเป็น ผลประโยชน์ของความของความได้คือการเงินเนี่ย เข้ามาในเรื่องของการที่ต่างคนต่างมี แล้วมาเจอกัน แล้วมันคือการตัดสินใจว่าถ้าคุณอยู่กับฉันฉันอยู่กับคุณ มันจะทำให้ชีวิตของของเราสองคนเนี่ยดีขึ้นเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นอีกฝ่ายที่มีความพร้อมทางด้านของการเงินที่จะเข้ามาทำการ support ในความเป็นตัวคุณ ดังนั้นถ้าคุณตัดสินใจระหว่าง เงิน กับหัวใจคือความรักตัวนี้พูดพ่วงไปในเรื่องราวความรักไปเลยนะครับเพราะว่า สิ่งที่มันเด่นขึ้นมาเนี่ยมันความรักกับการเงินมันมันลิงก์กันมากกว่าคำว่าความรักกับ ความรักกับการงานมันมันลิงก์กันมากกว่าคำว่าการเงินกับการงาน เพราะการเงินของคุณมันเกี่ยวข้องกับความรัก โดยตรงในช่วงของเดือนเมษายนนี้ฉะนั้นถ้าคุณตัดสินใจที่จะเลือกรัก ใครสักคนหนึ่ง ด้วย ความพร้อมในด้านของการเงินเขาผมถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ผิดนะ อ่าเพราะว่าคนเราเวลาที่มันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมา ถ้ามันไม่ใช่หรือไม่ ผมเชื่อนะครับว่าคนหลายคนเนี่ยที่มีชีวิตมีครอบมีครัวมีลูกมีเต้า สู้ดิ้นรนกันมา หลายปีอาจจะสิบปียี่สิบปีแล้วอยู่ดีๆกลับตัดสินใจเลิกลากันไปมันก็ต้องมีเหตุผล อะไรบางสิ่งบางอย่าง โอเคเหตุผลนั้นอาจจะเป็นเกิดจากความผิดพลาดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะหักหลัง หรือแอบนอกใจหรืออาจจะมาด้วยปัจจัยของการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ ที่มันไม่เพียงพอหรืออาจจะมาจากปัญหาภายในครอบครัวที่ทะเลาะเบาะแว้งกันทัศนคติความคิดเห็นไม่ตรงกัน จึงทำให้เส้นทางรักเนี่ย มันไปไม่สุดปลายฝัน หรือบางคนอาจจะหมดเวรหมดกรรมมันมากันได้แค่นี้ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลว่าความรักทุกวันเนี่ยมันจะหารักเดียวอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับว่าโอ้โหฉันเจอคุณครั้งแรกนี่คือรักแรกของฉันแล้วคุณคือรักสุดท้ายของฉัน ผมมองว่ามันยากนะมันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ย มันไม่ได้มีคำว่าโซเชียลมันไม่ได้มีความเจริญเข้ามาเป็นตัวปัจจัยที่ทำให้ใจของเราเนี่ยมันอ่อนไหวง่ายเพราะมันไม่ได้เห็นใครถูกไหมเพราะอาชีพสมัยก่อนก็คือทำไร่ทำนาตื่นเช้ามาก็จูงคุ้ยพุ่นละอืมเขาให้เขาหน้าไปไถ แล้วก็เอาปลูกต้นหมอกต้นไม้กิน แต่ทุกวันนี้ไม่ครับวิถีเปลี่ยนไปสิ่ง สิ่งแวดล้อมไม่เหมือนเดิมความเจริญเข้ามาทำงานมีเซเว่นมีโลตัสมีรถมีลามีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกเลยทำให้คนเราเนี่ยมันมีกิเลสมันมีความต้องการมีความปรารถนาที่อยากจะสบายมากขึ้นมันก็เป็นธรรมดาฉะนั้นผมจะบอกว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ย เราจะไปโทษ ว่าเขาไม่รักเราเขาอันนู้นนะจริงๆเราต้องมองย้อนกลับขึ้นมาหาตัวเองว่าความพร้อมในการใช้ชีวิตครอบครัวเนี่ย มันมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน เงินอาจจะไม่ได้สำคัญนะครับแต่มันแค่มันจำเป็นเฉยๆที่เราจะต้องใช้ชีวิตให้มันเกิดความสุขและความสมบูรณ์มากที่สุดเท่านั้นเองดังนั้น เรื่องของความรักที่มันจะผิดเพี้ยนไปหรือมันจะไม่ใช่คนคนนั้นเป็นคนสุดท้ายของชีวิตเราก็อย่าไปโทษ แต่มามองที่ตัวเราว่าวันนี้เรามีความแข็งแรงเรามีความพร้อมในการใช้ชีวิตคู่มากน้อยแค่ไหน รักมันกินไม่ได้ครับอืมดังนั้น จะบอกว่าเฮ้ยข่อยอยู่กับเจ้าข่อยฮักเจ้าเพราะข่อยฮักเจ้า โดยที่เจ้าบ่ต้องมีหยังก็ได้ มันก็ค่อนข้างที่จะยากในความหมายลักษณะแบบนี้ฉะนั้น เงิน จึงเป็นปัจจัยที่สำคัญในทุกความรักทุกวันนี้นะครับคุณไม่สามารถใช้ความรักเติมน้ำมันได้คุณไม่สามารถใช้ความรักไปซื้อผักที่ตลาดได้ แต่มันคือใช้ปัจจัยของการเงินนี่แหละครับที่เป็นตัวแปรหล่อเลี้ยงความรัก ให้มันอยู่ด้วยกันตลอดเวลา สิ่งที่สำคัญครับจะรักแบบไหนก็แล้วแต่ขอให้มีความซื่อสัตย์ ที่ไม่ เขาเรียกว่า ไม่ทำร้ายกันด้วยวิธีการต่างๆจะเป็นทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมนะครับ ขอให้คุณช่วยกันสร้างทำมาหากินผมก็เชื่อว่า มันก็น่าที่จะทำให้ความรักคุณแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาช่วยกันรดน้ำพรวนดินความรักของคุณให้ดีอยู่ตลอดเวลาแต่คนที่เกิดวันพุธกลางวันในช่วงนี้ผมต้องบอกเลยครับว่า รักมันมีตัวแปร พอรักมันมีตัวแปรเข้ามาเนี่ยในเรื่องของการเงินและค่อนข้าง บวกกับคำว่าคุณก็ รักเขาด้วย แบบ รักบวกเงินน่ะมันมันมันเขาเรียกว่ามันแข็งแรงกว่าคำว่ารักธรรมดา ถูกไหม ถ้ารักมันมีเงินเนี่ยเฮ้ยกูรักมึงอยู่แล้วอะถ้ามึงไม่มีเงินกูก็ยังรัก นั่นคือว่าหลงรักใหม่ หลงรักใหม่เพราะเบื่อรักเก่า ฉะนั้นพอมันมีรักใหม่เข้ามาแล้วมันมีปัจจัยความสบายมันมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายที่ ที่มันมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มเพราะอย่าลืมนะครับว่าคนส่วนใหญ่ที่ตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งมันมาจากปัญหาที่อยู่ข้างหลังและกดดันทั้งเรื่องของพ่อแม่เรื่องของลูกเต้าเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของอะไรต่างๆมากมายที่มันยังผลักดันเราอยู่ ดันหลังเราอยู่มันเลยทำให้เราต้องหาตัวช่วยนี่แหละครับคือคนที่เกิดวันพุธกลางวันช่วงเดือนเมษายนปัจจัยทางการเงินคือคุณต้องเลือก ว่าคุณจะรัก คนที่อยู่กับคุณหรือคุณเลือก ที่จะรักคนที่มีเงิน นะฮะเพราะว่าเด่นมากในเรื่องความรักจากคนใกล้ตัวด้วยนะผมต้องใช้ว่าจากคนใกล้ตัวไม่ใช่คนไกลตัวแล้วมันเป็นอะไรที่คุณอยู่ด้วยกันมา คุยกันมาพอสมควรเห็นไหมรักมือที่สามมันมีปัจจัยของมือที่สามไพ่สามใบนี่คือกำลังสื่อถึง ถึงหลายๆอย่างให้เราได้เห็นว่ามันมันคือปัจจัยที่สำคัญจริงๆนะครับที่คุณจะต้องเลือกและก็ตัดสินใจและมันเป็นการพูดคุยติดต่อกันมาสักระยะเวลาหนึ่งและมันคือเป้าหมายที่คุณอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขจนแก่เฒ่ากับรักใหม่ที่จะเกิดขึ้นเพราะมันมาจากสิ่งที่ใกล้ตัวอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะครับหรือคนใกล้ตัวหรือคนที่รู้จักคุณมาพอสมควรผมก็ถือว่า เฮ้ยการเปลี่ยนแปลงมันเป็นสิ่งที่ อาจจะเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคุณมันมันดีขึ้นหลายๆอย่างเห็นไหมครับมันมันมันถูกปิด มันเป็นความลับมา สักระยะเวลาหนึ่ง จะบอกว่านานไหมผมก็มองว่า มันสักระยะเวลาหนึ่งที่ใช้คำว่าเกือบนานหรือนานพอสมควรซึ่งไม่ใช่เร็วๆนี้นะมันเป็นการพูดคุยติดต่อกันมานานอยู่ แต่จะไม่นานมากนะครับแต่คือไม่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับดังนั้น คุณกำลังเกี่ยวข้องกับปัจจัยความรักที่มีการเงินเข้ามาดังนั้นมันอยู่ที่คุณตัดสินใจผมไม่อยากตัดสินใจให้ ว่า ถ้าคุณตัดสินใจไปแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ผมบอกว่ามันก็ดีแหละนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นมาค่อนข้างดีแล้วมันมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเพราะรักที่คุณมีอยู่ ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นรักที่รอเวลา รอเวลาเลิก เพราะมันคือรักแบบจืดชืดมันไม่ได้มีความรักที่โดดเด่นมันเป็นความรักที่เรื่อยๆมันเป็นความรักที่ อยู่ไปอย่างนั้น มันไม่มีความตื่นเต้นมันไม่มีความ แบบได้ลุ้นอ่ะมันมันมันเป็นรักที่แบบจืดชืด อยู่อยู่กันเหมือนเหมือนเพื่อนมากกว่าทุกวันนี้นะครับกับรักเดิมมันเลยทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงในความรักที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจนดังนั้นถ้าคนโสด มีโอกาสเจอรักที่ดี แต่ถ้าเกิดคนไม่โสด มีโอกาสเจอรักใหม่ ที่ดีกว่าและไปสู่คำว่าแก่เฒ่าไปด้วยกัน นะครับและมันจะเป็นความรักที่เรียกได้ว่าหวานหอมมากในช่วงแรกๆนะอย่างที่บอกว่าจะเป็นความรักที่แบบ มันมันเปิดแล้วไงพอผ้าที่มันถูกปิดตาอยู่เนี่ยแล้วมันถูกเปิดออกมาเนี่ยมันจะเป็นความรักที่แบบโอ้โหมันมันชัดเจนมากขึ้นแล้วมันจะเป็นความรักที่เติมเต็มได้จากการที่หลบๆซ่อนๆจากการที่แค่แอบคุยกัน พอทุกอย่างมันมีความชัดเจนเกิดขึ้นมันจะทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยแล้วก็มีพลังในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นดังนั้นเรื่องการเงินผมมองว่าการเงินจะมาจาก คนรัก มากกว่าเพราะการเงินส่วนตัวของคุณผมถือว่าก็ยัง ไม่แข็งแรงมากยังเป็นเป็นการเงินที่ยังแบบ ต้องอาศัยสิ่งอย่างอื่นต้องยังอาศัยคนอื่นเข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มอยู่นะครับความการเงินของคุณก็ยัง ยังไม่แข็งแรงอะไร นะครับพอมาดูในเรื่องราวของการงานกันบ้างการงานในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยผมถือว่าสิ่งที่มันกำลังถูกปิดกั้นปิดบังอยู่ มันกำลังจะได้รับการปลดผ้า ที่มันถูกปิดตาอยู่จากผู้ชายคนนี้ มันจะถูกเปิดออกมา พอมันถูกเปิดออกมาเนี่ยมันจะเป็นความรักอ่ามันจะเป็นการงานที่ได้รับการสนับสนุน เป็นอย่างดี และแน่นอนนะครับว่าการงานของคุณ พอมันดีขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับมันดีคู่มันไม่ได้ดีเดี่ยว เพราะการงานของคุณที่จะเกิดขึ้นถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวมันจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือและสนับสนุนให้คุณประสบความสำเร็จทางด้านของการงาน ในอนาคตที่ดี นะส่วนใครที่เป็นลูกน้องใครที่เป็นพนักงานอยู่ การงานของคุณก็ถือว่าดีเป็นปกติและได้รับความเมตตาจากหัวหน้างานจากผู้หลักจากผู้ใหญ่ ที่ค่อนข้างโอเคผมถือว่าปัญหาทางการงาน ของคนที่เกิดวันพุธกลางวันไม่ค่อยเห็นว่ามันมีปัญหาอะไร มันเป็นการสนับสนุนมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำมีความมั่นคงเกิดขึ้นส่วนนักเรียนนักศึกษาให้ระวังเรื่องของคำว่า เรียนไม่จบเพราะพบรัก นะให้ระวังการเรียนไม่จบและพบรักหรือ ถ้าเปิดเทอมใหม่ขึ้นมาหรือถ้าเป็นนักศึกษาก็จะพบ คนรักจนทำให้เกิดอาการที่แบบ มันเรียนไม่จบคือมันใจแตกก่อนอืมมันเหมือนกับ พอคุณมีหน้าที่ในการเรียนเพียงอย่างเดียวแล้ววันหนึ่งคุณมาเจอความรัก คุณเริ่มมีสองหน้าที่พอมันเริ่มมีสองหน้าที่ปั๊บวิธีคิดของคนมันจะเปลี่ยน พอเราอยู่กับสิ่งใดนานๆนานๆนานๆปั๊บเนี่ย เป้าหมายเรามันจะเพี้ยนทันทีถ้าเป้าหมายของคุณคือการเรียนคุณก็จะมุ่งมั่นในการเรียนแต่พอมันมีตัวแปรของความรักมาเป็นตัวแทรกความรู้สึก มันก็จะทำให้ตัวคุณนั่นแหละครับเอ๊ะกูเริ่มมีหน้าที่แล้วกูเริ่มเป็นเมียแล้วกูเริ่มเป็นผัวแล้วมันเริ่มมีอะไรสิ่งต่างๆมาเป็นตัวแปรให้คุณต้องเริ่มคิด ว่าจะบริหารจัดการในการเรียนและความรักนี้อย่างไรให้รอดฝั่งแต่สุดท้ายพอถึงจุดหนึ่งคุณจะเลือก หยุดบทบาท ของการเรียนหรือมีโอกาสที่จะผิดพลาดทางการเรียนเพราะคุณเลือกความรักที่มันกำลังร้อนแรงโดยเฉพาะรักของวัยรุ่นเนี่ยมันรักแบบไม่ลืมหูลืมตา มันเป็นความรักที่ทำให้ตาบอดนะครับเหมือนโบราณที่เขาบอกว่าความรักทำให้คนตาบอดนะครับดังนั้นเด็กนักเรียนนักศึกษาต้องระวังเรื่องของการเรียนและความรักให้ดีเพราะมีโอกาสผิดพลาดค่อนข้างสูงส่วนเรื่องของสุขภาพครับ สุขภาพเนี่ย ให้ระวังเรื่องของตา แค่นั้นเองระวังเรื่องของสายตาเรื่องของการจดจ้อง อาจจะคุยกันดึกนะฮะไม่เปิดไฟแอบพ่อคุยแอบแม่คุยอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของระบบสายตาสายตาพร่ามัวสายตาสั้นได้กว่าอ่าสายตาสั้นก่อนกำหนด เพราะว่าแสงสีฟ้าจากจอมือถือเนี่ยค่อนข้างเป็นอันตรายสูงมากๆนะครับแล้วก็จะมี เอ่อถ้ามีอีกหนึ่งอาการก็คืออาการซึมเศร้า นะครับเป็นลักษณะอาการซึมเศร้าไม่ค่อยสดชื่นนะครับเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์ นั่นเองนะมันเหมือนกับอาจจะอยู่ในช่วงการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะคิดมากหรือเกี่ยวกับเรื่องของความคิดนะครับสิ่งต่างเหล่านี้ แล้วถามว่าโชคลาภมีไหมผมต้องใช้คำว่ามี เพราะโชคลาภของคุณจะมาจากความเสี่ยง อ่าคุณต้องกล้าเสี่ยงมันถึงจะกล้าได้ เหมือนที่เขาบอกว่ากล้าได้ถึงจะกล้าเสียกล้าเสียถึงจะกล้าได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ย เขาเรียกว่าเกณฑ์ทางการเงินของคุณเนี่ยมาค่อนข้างดีไงเพราะมันมาจากคนอื่นมันไม่ได้มาจากตัวตนดังนั้น การเงินที่มันมาจากการเสี่ยงโชคการเงินที่มันมาจากการ ลุ้นหวยหรืออะไรก็แล้วแต่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เนี่ย มันมีโอกาสสูงเพราะมันไม่ได้มาจากการ ทำงานโดยตรง มันเป็นเงินที่มันมาจากสวรรค์มาจากคนอื่นที่เขาให้คุณมา นี่แหละครับเรียกว่าการเงินที่มาจากคนอื่นเหมือนกับ การเงินที่มาพร้อมกับความรัก ดังนั้นเรื่องโชคลาภจึงค่อนข้างโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางกลางวันอยู่พอสมควรนะครับ ฉะนั้น โชคลาภดีสุขภาพไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแค่เรื่องของระบบสายตาเรื่องการเงินมาจากคนรักการงานก็มีคนคอยสนับสนุนได้ค่อนข้างดีนะครับผมก็ถือว่าโดยภาพรวมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็นเรื่องของคดีความนะครับคดีความค่อนข้างคิดมากนะใครที่มีคดีความอยู่ในช่วงนี้ ค่อนข้างคิดมากมีโอกาสเดินทางไกลไปต่างประเทศไหม ตอนนี้ยังนะเออตอนนี้ยังยังไม่มีเกณฑ์ในการเดินทางไปไหนมาไหนเรื่องของ มรดกทรัพย์สินเป็นอย่างไรมรดกทรัพย์สินช่วงนี้ ต้องพยายามไกล่เกลี่ยให้ชัดเจน เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะโดนโกงหรือเอาเปรียบ นะครับโดนโกงและเอาเปรียบ จากญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดสนิทกันอยู่เหมือนกันนะครับ เกณฑ์ในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ยังไม่ค่อยมีนะครับยังยังไม่มีเด่นชัดขึ้นมานะครับก็ถือว่ายังไม่มีอะไรที่น่าห่วงมากสำหรับคนที่เกิดในวันพุธ กลางวันนะครับผมถือว่าโดยภาพรวมมันอาจจะดูผิดนะ แต่มันเป็นการ ผิดแบบทุกขลาภก็เรียกว่าเสียเพื่อได้อะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาชดเชยแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับตัวเราเองในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีอ่ะอืม ไม่มีอะไรที่น่าห่วงมากนะครับนี่คือดวงของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันสวัสดีคุณวราลีลีลาคำแม่มีแต่ลีกับลา สรุปสรุปว่าเป็นคนที่ลีลาใช่ไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช่นเดียวกันเนาะนะครับอ่ะใครที่ติดตามอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook หรือ YouTube นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับหลายๆท่านหลายๆคนนะกับรายการเส้นทางดวงไม่ได้เจอกันนานก็หลายปี กลับมาครั้งนี้อาจจะดูดีขึ้นเด็กขึ้นนะครับแล้วก็มีมุมมองใหม่ๆแล้วก็วิธีการไลฟ์ใหม่ๆพอดีไปเจอโปรแกรมใหม่ๆมันก็เลยทำให้เราต้องเออลองเล่นแล้วก็สนุกไปกับมันอะไรก็ช่างครับ อย่าไปเครียดแล้วก็ซีเรียสชีวิตคนเรามันสั้นผมเชื่อแบบนั้นนะ ผมเห็นได้หลายอย่างกับหลายๆคนมันเกิดความรู้สึก วาง กับการใช้ชีวิตมากขึ้นแต่ก่อนเราเคยดิ้นรนแต่ก่อนเราเคยที่จะขวนขวายหาสิ่งต่างๆอยากเป็นเหมือนเขาอยากมีเหมือนเขาอยากได้เหมือนเขา แต่สุดท้าย ระยะเวลาสองปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ เห็นคนผู้หลักผู้ใหญ่เห็นดาราเห็นนักร้อง เห็นคนที่ร่ำรวยประสบความสำเร็จต่างๆเสียชีวิต แล้วก็จากโลกนี้ไปค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็เกิดคำถามย้อนกลับคืนมาว่า เขาเอาอะไรไปได้บ้างเขาเอาอะไรไปไม่ได้เลย สิ่งเดียวที่เขาไปได้ก็คือความดี กับความชั่ว ที่เขาเคยทำไว้ในสมัยที่เขามีชีวิตอยู่จึงเป็นเหตุผลว่าในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม ปีเนี่ยผมจะ ไปทำบุญบ่อย แล้วก็ส่วนใหญ่จะไปสาย วัดป่าก็คือสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับก็มีโอกาสได้เจอกับครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาในธรรมของหลวงปู่ท่านเนี่ยนะครับหลายองค์ก็รู้สึก อิ่ม อิ่มแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้เราได้เห็นความเป็นจริงในการใช้ชีวิตมากขึ้นจากการที่เราเคยวิ่งในการที่จะหาสิ่งต่างๆเพื่อมาเติมเต็มให้กับชีวิตของเรา เราก็เลยมองย้อนกลับคืนมาว่าเฮ้ยบางอย่างมันไม่ได้จำเป็นแล้วก็วางมันบ้างทิ้งมันบ้างมันจะทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยใช้ชีวิตมันมีความสุข สิ่งที่สำคัญคืออยู่บนพื้นฐานของความดีแล้วก็คำสอนของครูบาอาจารย์แค่นี้มันก็มีความสุขแล้วแค่ตื่นขึ้นมากินข้าวอิ่มพักผ่อนเพียงพอ ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนี่แหละครับคือสุดยอดของการใช้ชีวิตที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆที่เราเหนื่อยอยู่ทุกวันนี้เพราะเรากำลัง มองว่ามันยังไม่พอมันยังไม่พอมันยังไม่พอไอ้นั่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้แต่พอเรามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันมีความสุขไอ้นั่นก็ไม่ได้จำเป็นนี่ไอ้นี่ก็ไม่ได้จำเป็นนี่แค่ใช้ชีวิตมันมีความสุขเท่านั้นเองนะครับก็หวังว่าทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมรายการอยู่ ก็น่าที่จะได้มุมมองอะไรบางสิ่งบางอย่างไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองอย่างที่ผมเคยบอกว่าการตรวจดวงชะตามันไม่ใช่ทุกคำตอบผมย้ำทุกครั้งย้ำทุกคลิปว่า มันไม่ใช่คำตอบที่คุณจะไปซีเรียสอะไรกับมันมากมาย คือ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาตรแบกหามรู้มันดีกว่าไม่รู้ พอเรารู้ปั๊บเนี่ยเราจะรู้เฮ้ยกูควรจะทำไงกับมันวะมันวางอยู่เนี่ยเออเหมือนถังขยะ ถามว่ามันเหม็นอยู่แล้วจะไปเปิดฝาไปดมฮะแล้วก็เดินหนีไปดิรู้ว่าอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ใช่ก็แค่อย่าไปใกล้และอย่าไปอะไรกับมัน พยายามเดินหาสิ่งที่มันดีพยายามฟังพยายามมองสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบกายเราในแต่ละวัน ในสิ่งที่มันดีๆชีวิตของเราก็จะมีความสุขแล้วก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา แสดงว่าสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย มันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากตัวเราเป็นคนเลือกมันไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเลือกให้เราแต่อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องของบุญภาวาสนาส่งหรือเวรกรรมหรือสิ่งที่มันจะต้องชดใช้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรในสิ่งที่เราเคยทำเคยสร้างมาในอดีตชาติอ่ะเมื่อมันถึงเวลาที่มันเข้ามาจริงๆเราก็ต้องชดใช้ไปแต่อย่าลืมนะครับว่าเราอย่าลืมหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อเป็นเกราะคุ้มกันสิ่งที่ไม่ดีพอเจ้ากรรมนายเวรก็เห็น เราทำสิ่งที่ดีๆเขาก็จะร่วมอนุโมทนาเออแสดงว่าเขากลับเนื้อกลับตัวได้แล้วนะก็ควรที่จะอภัยในกรรมที่เราเคยไปล่วงเกินเขาด้วยกายวาจาใจเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีเขาจะได้อโหสิกรรมให้กับเราและชีวิตของเราก็จะเบาลงเบาลงเบาลงกรรมก็จะน้อยลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะก็ขอให้ ทุกคำทำนายในสิ่งที่ดีขอให้เป็นผลที่ดีทุกคำทำนายที่ต้องระวังและไม่ดีก็ขออย่าให้มีกับชีวิตของทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมรายการเส้นทางดวงกับผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรศาสตร์ในความจริงศาสตร์ความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคงขอให้ทุกท่านทุกคนจงสุขและสำเร็จคิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนาเดินทางใกล้ไกลปลอดภัยทุกหนแห่งมีเงินใช้ไม่ขาดมือทุกท่านทุกคนเถิด ขอบคุณเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่า ดวงคนที่เกิดในวันจันทร์ พุธกลาง คืน แล้วก็เหลือวันอะไรอ่ะ เออวัน มีวันจันทร์มีวันพุธกลางคืนเราไลฟ์ไปหมดแล้วเนาะไอ้เหลือพุธกลางคืนกับวันจันทร์เพราะว่าอังคารไปแล้ว อาทิตย์ไปแล้วพฤหัสไปแล้วศุกร์ไปแล้วเสาร์ไปแล้ว เออพุธกลางวันไปแล้วนี่ เอาเหลือสองวันแล้วครับแสดงว่าเหลืออยู่สองวัน <laughs> ถ้าเหลืออยู่สองวันก็พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปิดดวงประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรืออาจจะมีคลิปดีๆเป็นทริคดีๆหรือมุมมองดีๆอาจจะมีการไลฟ์นะครับหรือทำเป็นวิดีโอนะครับแบ่งปันให้กับหลายๆท่านหลายๆคนที่ติดตามรับชมรายการเส้นทางดวงเรายังไงขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยไลค์ช่วยแชร์แบ่งปันสิ่งที่ดีๆสุขสำเร็จสวัสดีครับ